ไปด้วยเรื่องเดี๋ยวติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมพรุ่งนี้แต่เป็นกรณีที่อีซอขยี้ข่าวสามเขาโพสต์ภาพกับข้อความว่าแม่ร้องขอความเป็นธรรม ลูกชายถูกรุ่นพี่รับน้องโหดจนเข้า ไอ ซี ยู เพราะไตวายเฉียบพลันกล้ามเนื้อสลาย นักข่าวของเราคุยกับคุณแม่อายุสามสิบสามปี น้องเดลลูกชายอายุสิบแปดเรียนปวสปีหนึ่งช่างไฟฟ้าสถาบันแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง ยี่สิบสามมิถุนาลูกมาขอร่วมกิจกรรมรับน้องซึ่งลูกก็บอกนะเป็นกิจกรรมจัดกันเองสุดท้ายสองทุ่มครึ่งไลน์มาพ่อ ขอเรียกบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักบอกไปหาหมอแน่นอกสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมลูกไม่ได้บอกความจริง คือไปรับน้องกันหนักเหมือนกับข่าวแรกที่เรานำเสนอคือใช้ร่างกายมาก
ก็ คือออกกำลังกายหนัก
จนกระทั่งกล้ามเนื้อสลาย
ใช่ค่ะแต่ว่าน้องเนี่ยไม่กล้าพูดนะคะน้องบอกคุณแม่ว่ารถล้มถามกี่รอบก็บอกรถล้มจนสุดท้ายแม่แจ้งความตำรวจมาสอบปากคำถึงรู้ว่าจริงๆแล้วมาจากรุ่นพี่
เข้า ไอ ซี ยู เอ็กซเรย์ตรวจพบว่าไตวาย
ไตวายกล้ามเนื้อแตกสลายเฉียบพลันแล้วปัสสาวะเป็นสีดำเลยนะคะคุณหมอบอกอาการน้องไม่ค่อยดีเม็ดเลือดแดงแตก แล้วอาการหนักๆเลยช่วงหลังเนี่ยถึงขั้นที่ว่าตัวบวมปัสสาวะไม่ออกหายใจเหนื่อยต้องฉีดมอร์ฟีนทุกหกชั่วโมงอะค่ะ
รุ่นพี่ประมาณสิบกว่าคนสั่งให้วิดพื้น
ยึด
ร้อยกว่าครั้ง
แล้วก็ให้กอดคอกันทำเวฟทีนี้ตัวน้องเนี่ยรูปร่างอาจจะค่อนข้างอ้วนก็เลยไม่ไหวพอไม่ไหวปุ๊บรุ่นพี่บางคนมาต่อยหน้าอกกระทืบหลังแล้วบังคับให้กินเหล้าขาวด้วย
อ่ะท่านผู้ชม นี่คือล่าสุดตำรวจได้ตัวมาแล้วเป็นรุ่นพี่เนี่ยนะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะรุ่นพี่
รู้สึกจะสี่คน
สี่คนทั้งหมดสารภาพนะคะว่าทำจริงแต่ในสี่คนเนี่ยสามคนทำร้ายร่างกายน้องและหนึ่งคนอ้างว่ายืนดูอยู่